มาเล่นเกมกันครับ
รูปนี้ตรงกับคำใด เฉลยนะคะ กระต่าย กรออากะ ตออายอตายไม่เอกตาย กระต่าย รูปนี้ตรงกับคำใด เฉลยนะคะ เก้าอี้ กอเอาเกาไม่โทเก้า ออีอีไม่โทอี้ เก้าอี้ รูปนี้ตรงกับคำใด ขัน ขออะนอขัน รูปนี้ตรงกับคำใด เข่า ขอเอาเขาไม่เอกเข่า รูปนี้ตรงกับคำใด ครู คอรออูครู รูปนี้ตรงกับคำใด จิงโจ้ จออีงอจิง จอโอโจไม่โทโจ้ รูปนี้ตรงกับคำใด ชิงช้า ชออีงอชิง ชออาชาไม่โทช้า ชิงช้า รูปนี้ตรงกับคำใด แจกัน จอแอแจ กออะนอกัน แจกัน รูปนี้ตรงกับคำใด คะน้า คออะคะ นออานาไม่โทน้า คะน้า รูปนี้ตรงกับคำใด ซ้าย ซออายอซ้าย ไม้โทซ้าย รูปนี้ตรงกับคำใด เฉลยจ้า เทียน ทอเอียนอเทียนค่ะ รูปนี้ตรงกับคำใด เฉลย บ้าน บออานอบาน ไม้โทบ้าน รูปนี้ตรงกับคำใด บวก บออัวกอบวก รูปนี้ตรงกับคำใด เฉลย นั่ง นออะงอนังไม้เอกนั่ง รูปนี้ตรงกับคำใด เฉลย ปืน ปออือนอปืน รูปนี้ตรงกับคำใด เฉลย ผัก ผออะกอผัก รูปนี้ตรงกับคำใด เฉลย มะละกอ มออะมะ ลออะละ กออกอ มะละกอ รูปนี้ตรงกับคำใด เฉลย พระ พอรออะพระ รูปนี้ตรงกับคำใด เฉลย มออือมือ มือ รูปนี้ตรงกับคำใด เฉลย แมว มอแอวอแมว
ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ ให้นายซ่าเรียนปนเล่นด้วยนะครับ